สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอมียาสีฟันมาแนะนำนะคะ ชื่อยาสีฟันว่าแฮวอนนะคะแฮวอนเป็นยาสีฟันที่ช่วยแบบว่าทำให้เรามั่นใจในกลิ่นปากนะคะ เพราะว่าพี่เอแปรงไว้ทั้งวันเลยแบบว่ากินอะไรก็แล้วแต่ด้วยการที่เราเป็นคนใต้บางทีเราก็กินสตอบ้างบางทีเราก็กินอาหารที่กลิ่นแรงนะคะ แต่เมื่อกินเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราใช้ยาสีฟันแฮวอนขึ้นมานะคะกลิ่นปากก็จะเราของเราก็จะสดใสนะคะ แล้วก็บีบนิดเดียวเองค่ะ บีบแค่เม็ดถั่วเขียวอย่างเนี้ยค่ะนะคะนี่นิดเดียวค่ะ อืมอืม อืมที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลถ้าเรากลืนเข้าไปเนี่ยค่ะ เพราะเขาบอกว่าสิ่งที่ผสมส่วนผสมอยู่ในยาสีฟันเนี่ยสามารถกลืนเข้าไปได้นะคะ เพราะว่ามันมาจากสมุนไพรอย่างเนี้ยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะอืม แต่เราก็ไม่ได้กลืนนะคะ เราก็บ้วนน้ำอย่างเนี้ยค่ะ อันนี้พี่เอแปรงให้ทุกคนดูว่าพี่เอจะแปรงจริงแล้วก็ใช้จริง เดี๋ยวพี่เอก็จะเข้าไปบ้วนน้ำในห้องน้ำต่อนะคะค่ะแต่เขาบอกว่าถ้ามันหลุดเข้าไปในคอบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายาสีฟันนี้ปลอดภัยนะคะ ใช้สำหรับเด็กแล้วก็คนตั้งครรภ์ด้วยก็ได้นะคะ คุณสมบัติเยอะมากเลยนะคะ นอกจากช่วยฟันแข็งแรง แล้วก็ช่วยทำให้กลิ่นปากของเราสดชื่นนะคะ รักษาเหงือกและฟันนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะลองลงให้ทุกคนได้เห็นถึงคุณสมบัตินะคะนี่ค่ะอืม อืมค่ะ ค่ะนี่ค่ะแฮวอนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ลองใช้กันดูแล้วก็ยังไงก็บอกกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ